ห้ามวางหมูกระทะ
แล้วเลปปี้มาไว้
ห้ามวางเตาร้อนๆสวัสดีค่ะทุกคน เข้ามาแล้วขอหัวใจรัวๆเนี่ยค่ะมูเจ้าขารัวหัวใจมาให้หน่อยนะคะ
น่าใส่ เดี๋ยวเลย
รัวมาหน่อยเนี่ยจ้า
โอ้หมี
หมูเจ้าจ๋าสวัสดีค่ะ
หมีเจาะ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 
สวัสดีค่ะ ขอหัวใจรัวๆขอ100,000ใจ300,000ใจ400,000ใจ500,000ใจล้านใจนะคะ มาทางนี้ค่ะ
มานี่มานี่ลงมานี่
ตอนแรกว่าจะขึ้นอีกช่องนึงนะคะ ก็เลยว่ามันดึกแล้วนะ คะ
Sit down
เดี๋ยวนางบีมาขึ้นสักพักมา
sit move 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 กัน
ขึ้นสักหน่อยนึงแล้วก็จะได้
move good boy move move
พาเจเดนกลับบ้านนอน
sleep good good
โอ้สลิปกูดๆขนาดแก้วว่าวหรือยังว้าวเย้
นี่แล้ว
เท่าไหร่ ทั้งหมด210จากตรงนี้ถึงตรงนี้
จากตรงนี้
วัดจากตรงนี้นะ เบิงคิมโฮเอาจะได้เรื่องได้การได้งานอู้
ถึงตรงนี้
ที่แต่งตัววู้
วัดแล้วครูบา
ไก่ มาแล้ว before แมว cat before you see
ฮอดมองนี้ ก็เอาไว้อันนี้บอก
you see before
ไม่ก็ให้มัน ไอ้นี่ไง
สุดนี้
เอามา
ที่เอาจับ
แพนด้าลูก stand up stand up stand up
สวัสดีค่ะทุกคน
stand up
ไอสติ๊กเป็นยังไงบ้างไอสติ๊กสบายดีค่ะ
good boy ตรงนี้เราบอก
ตามนี้เลยบอก
เอ๊ะดีมาก
240
เลปปี้
240โอเค
นี่ครับ
เพราะว่ามันกึ่งกลางไงลูกอะไรก็ลองวัดจากตรงนี้ไปตรงนี้สิ
ยกขา ยกขา
หรือว่ามันจะต้องชนแค่ปลั๊กไฟ
ครับผม กราบได้ไงกราบนะ
เนี่ยตรงนี้100
เอามาถึง
บัดนี้ทั้งพุ่นเธอหนึ่งสวัสดีทุกคน
แต่แบบตั้ง อัน
จะย้ายบ้านเหรอคะ
ใช่ 100
เท่ากับ
นั่นแหละ ไม่นางบีไม่ได้จะย้ายบ้าน
แล้วกันถึง
ความสูงครับ
ไม่เป็นไร
ความสูงก็วัดจากตรงนี้เอาแค่นี้พอ80
80
ไม่ได้จะย้ายบ้านค่ะนางบี
สอง
บอนางบีไม่ได้สิย้ายบ้านนางบีก็อยู่หลังเดิมนะคะ
240
หลังนี้ให้พวกเขา
เข้ามา
อีฟ
ทดสอบแล้วชุดหน้าเข้ามา
ให้พวกเพิ่นให้ลุงๆเขาอยู่กันบ้านหลังนี้นะคะนางบีก็อยู่บ้านหลังเก่าของนางบีนั่นแหละ
นี่ เยอะ
ย้ายไปใส่ นี่เขาแถม
มา มาใส่กางเกงใส่เกงสับ
บอนั่งสั่งนะ
อ๋อ
โดดกัน
นึกว่าเขาแถม
ใส่เองใส่เอง
บอจ้ะเอาลองเอาออกมาดูซิทุกคน
ยกยก
เนี่ยที่นางบีพูดให้ฟังตะกี้ไงคะว่านางบีไม่ชอบลาย
ใส่ให้ถูก
นางบีบ่มักลายกระเบื้อง ทุกคนตะกี้ดีแหมที่นางบีบอกนะคะ ว่านางบีไม่ชอบลายกระเบื้อง ของบ้านเนี่ยมันเป็นจังซี่ แต่ยังดีที่นางบีซื้อสีดำมาตัดให้บ้านมันแบบดูบ่จืดหลายยังซี่ไหมคะมุเจ้าค่ะ
เราบอกเรานั่งบอก
กระเบื้องมันไม่สวย แต่ยังบ่เปลี่ยนยังบ่มีเงินเปลี่ยน
อ๋อนี่บอก อืม
มา
เอาออกเอาออกให้หมดนะลูก แมนดิ้งมอเอ็ง
บอก
เด้อนั่นค่ะ
นี่เขาได้รีวิวให้ดูไหม
พอดีซื้อโซฟามาลงให้เขาซื้อโต๊ะอาหารมาลงให้เขา
มาทำไหม บอก ที่เห็นแล้วดึงลงมาแค่นั้น
บัดนี้คือทุกคนเนี่ยที่นางบีมีปัญหาตอนนี้ก็คือนางบีอยากจะถามเผื่อผู้ใดแบบว่าเป็น
เดี๋ยวได้ทำไหม เยอะ
ผู้ออกแบบอหย่างจังซี่นะคะเนี่ย
ดึงลงมามา
นางบีมองว่าคือโต๊ะมันลายใช่ไหมคะคุณเจ้าขาโต๊ะกินเขามันลายแต่ว่ามันลายสวยนะ แต่มันติดตรงที่ว่ากระเบื้องลายมันไม่สวยมูเจ้าขาเนี่ยกระเบื้องของบ้านน่ะ
เอานะ
ที่นอน อันนี้
มันบ่งามว่าอีหลีเลยค่ะ แล้วมันดูลายไปหมดเลยนางบีก็เลยโอ๊ยจังไดบุทีนี้นางบีก็เลยคิดว่าจะแก้ปัญหาด้วยการไปซื้อ พรมลูกฟูกพรมขนสั้นๆนะคะมาใส่ นะคะมือเจ้าขาก็เลยว่าจังซี่แล้วทุกคนคิดว่าควรที่จะใส่พรมสีอะไรทุกคนดูสีของบ้านคือนางบีอยากมาแบบถามเผื่อผู้ใดแบบว่าเป็นนักออกแบบอหย่างจังซี่นะคะคือกระเบื้องมันไม่สวยจริงๆนะคะมือเจ้าขาเอาตรงเลยเนี่ยกระเบื้องอีหยังกับบลูกระเบื้องของแถมเป็นจังซี่ล่ะเขามันมากับบ้าน มันบ่งาม
300 ตัน
สีเทาสีเทา สีกรมอ้าวมุเจ้าขาลองออกความคิดเห็นมาเบิ้งเดี๋ยวนางบีแบบทำไมมันไม่สวยอย่างนี้น่ะกระเบื้องบ้านน่ะแม่มุเจ้าขาวสีเทาอู้สีเทาสีเทาดำมาแรงมาก บีก็เลยแก้ปัญหานะคะมุเจ้าขา ตอนที่นางบีไปห้านั้นก็เลยคิดว่าเอางั้นเอาเก้าอี้สีดำมาตัดบ้างจังซี่นะคะ
นะครับ
ครับ <laughs> พูดอะไรไปใส่เขียว
ทดสอบ ทดสอบ
ทดสอบ
ทดสอบมา ที่ไม่รู้ดู
เขียบเอ้ยเขียบเอ้ยเนาะโซฟาเบสของแท้ดึงออกหน่อยนี่พี่กะทิดึงกระดาษออกหน่อยลูก อย่าหาเอากระดาษนอนมันฮ้อน โอ้เป็นจังซี่ติ เนี่ยค่ะมือเจ้าขาบ้านใครเป็นลายแบบนี้บ้าง ตอนที่นังบี built-in นะคะเด้อมือเจ้าเนาะ ก็ไม่ได้คิดว่าจะไปทำ built-in ออกมาแล้วแบบ
มา
หาเฟอร์นิเจอร์ใส่ยากมากเอาตรงเลยค่ะ
เอาบันไดบันได
หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแต่งบ่เป็นพร้อม น่าจะอย่างที่สองมากกว่า แต่งบ่เป็นนั่นแหละค่ะ อีหลี
ให้พี่เอากระดาษออกก่อน
นางบีก็เลยแบบว่าแต่ว่าโต๊ะกินข้าวนางบี ซื้อมาคือลายสวยนะคะทุกคนค่ะ สีกรมสีเข้มๆเนาะทุกคนเนาะสีเทาหรือว่าสีไหนดีอะสีเทาหรือสีกรมเข้มๆมันสีเนี่ยโต๊ะกินข้าวคือสวย ลายสวยค่ะมือเจ้าขาเนี่ย งาม นะคะโต๊ะสวยเลยแหละอีหลีค่ะแต่กระเบื้องบ้านนี่แหม่เบื้องเป็นอย่างไร โอ๊ย สู เบิ้งคือจังเขาเอาสีมาเทไว้นี่แหม่ ทุเรศอีหลี มองงาม
เวลาเมา
เอาสีเข้มๆเนาะให้มันเข้ากับเก้าอี้ประมาณนี้
นี่เอาขึ้นเลย
บอก
เจ๊เจ๊
ใส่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 มันเป็นยังไง
หมูหมูนะหมู
โอ้โห เขียบจัดการ sofa bed แล้วครับแม่
กุศนายมา
เบิ้งเป็นอย่างเพื่อนเฮ็ด
หมูหมูหมูลง
ทดสอบเหรอ
หมูหมูลง
Lay down lay down lay down
หมู
ปวดอ่ะเอ้ยเนาะ เอ้ยเนาะ
จ้าเอ๋
หนูไปโรงเรียนเป็นยังไงบ้างพี่ๆเขาถามไปโรงเรียน เขียบไปโรงเรียนเก่งมากเลยครับพี่ๆไม่เล่นกับเพื่อนเล่นแต่กับครูครับ
เจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊
เฮ้ยเขียบไปโรงเรียนเล่นแต่กับครูครับ
หมูสลีปดังโคสลีปดังโค
ใช้ SPC ปูทับเลยแม่อีหยังคือ SPC
ACC ตัวเปะ
NPC หรือเปล่าครับ
ที่หนูบอกนั้น
ตัวเปะ
แปะ
ลายพื้นแบบนี้ต้องขนาด60คูณ60จัตุรัสถึงจะสวยดูแพงแม่นบ่ นี่ไลท์ขนาดอีหยังนี้เป็นเมตรเอ้ย เมตรคูณ60นี่ เบิ้ง เว้ย
อ๋อเป็นสปริงเหมือนบ้านดึงๆอ่ะ
บ่งามกับบ่งามเหลือให้
ไม่เหมือนไอ้ซัมบารีนอ่ะ
เห็นแต่ว่าให้ฟรีๆก็เอาลายงามๆมาให้กูเน่ก็ได้
ผมไม่คิดว่ากำลังจะนอน
อีหลี SPC กับเบื้องยางค่ะเดินนุ่มเท้าบ่
อันนี้พัดลมนี่พัดลมเปิดพัดลมอ่ะเพื่อนนี่มันคืออะไร
ทำเบาๆทำเบาๆ
สวยอยู่นะคะแม่ทุกคนมันหาเฟอร์นิเจอร์เข้า
เสียงมันเป็นไรไหม
คือส่วนมากโต๊ะกินข้าวเนาะมุเจ้าเนาะถ้ามันไม่เป็นกระจกมันก็ต้องเป็นลายอย่างที่มันเป็นแบบนี้นะคะ
อย่าเสียบ
เนี่ยมันก็สิเป็นลายกับเบื้องอหย่างประมาณนี้นะคะมุเจ้าขา
เดี๋ยวเล่นผม PM
นี่ไหม นางบีก็เลยแบบว่าข้องใจแล้วคือแบบไม่ต้องใส่ลายมาก็ได้เป็นกระเบื้องขาวโพลนไปเลยก็ได้เป็นแบบบ่ต้องมีลายยังสิ
นี่มันจะเป็น
นางบีว่ามันน่าจะ แต่งง่ายกว่าแมนบอมูเจ้าขา
No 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 no
บ้านใหม่เหรอโบค่ะไม่ใช่บ้านใหม่ค่ะ ซื้อเป็นปีก็น่าจะเก่าแล้วแหละ
เป็นรูลูก
ซื้อได้เป็นปีแล้วก็น่าสีเก่าแล้วแหละ เนาะทุกคนว่าไหมคือแบบให้เป็นสีขาวธรรมดามาเลยอย่างนี้น่ะบ่ต้องแบบ บ่ต้องเป็นลายเนี่ยแหมมันสิได้แต่งบ้านเขาง่ายๆยังสิแหมมูเจ้าขา ลีเขียบไปเรียนอีกทีบ่วันจันทร์ไม่เขียบไปเฉพาะวันศุกร์ เขียบไปเรียนเฉพาะวันศุกร์ค่ะแล้วก็ครั้งละ1 ชั่วโมง ครั้งละ1 ชั่วโมง นะคะนี่ค่ะ เจเดน
หมูลงหมูลงหมูก่อนหมูหมู
เออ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 นอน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 นี่แหละเนาะมือนี่เนาะลูกเนาะ
หมูลงเร็วๆนอน
ไม่หรืออะไรเอากันที่นอนเหรอ
เวลาเอาเข้ามันอาจจะยากหน่อยมันจะต้องดันหน่อย
เอาไปไหน
ก็เลยว่าเมื่อนั้นอาไปซื้อก็เลยบอกถ้าคิมโฮทำก็น่าจะพัง รอบเดียวล็อตเดียว
เฮ้เฮ้เฮ้
เก็บอาบน้ำอยู่ในห้องอ่ะ
เราเพิ่งเอาเข้าไปเก็บเอง
โจเขาเปิดห้อง
ใส่สุดแล้วตาสังแหงแมนค่ะเอาล่ะเก็บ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 
ไม่ได้ล็อกเลยเจ้าของไม่ได้ล็อก
ในห้องเองมีไหมมี
เอานี่วางให้นะวางให้นะนี่อันนี้อะไร
ลองดูในเน็ตได้ค่ะกระเบื้องยางปูง่ายแต่งงานบ้านง่ายขึ้นเยอะเลยเนาะจริงแหละเนาะนางบีจะลองดูค่ะ สิลองเบิ้ง
อย่ายกทับขา
ถ้าเกิดว่ามัน
ใช่ยิงภาพลงนั้นแหละ
มองไปทางไหนก็ลายนี่ว่าช่างตกแต่งก็มาใส่ตรงนี้ให้ลายไปอีก ก็เลยค่อนข้างที่จะว่าโอ้น้องบ้านกูขึ้นลายแต่น้อง เอออีหลี
เฮ้ย โมเด้ง
เวลา
นี่รถไถนี่รถไถ
จะต้อง
ทำไมพี่ไม่เอาแบบที่ออฟฟิศมึงง่าย
อะไรไง
โอ้ยลูกเจ้าบ่ให้พับ
เอาเดี๋ยวมันก็ได้พับแหละ นี่
เขาจะนอนอยู่
เออ
ไม่ต้องนอนหรอกนี่เห็นไหมพี่คิมพับให้แล้วเนี่ยพี่คิมพับแล้วเนี่ยเห็นไหมลูก
อ๋อนั่นใส่เบาะรองหายแล้วหายแล้ว
นี่หายแล้วหายแล้วลูกหาย
แล้วเบาะรอง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงว้าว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 ใส่ใส่ใส่เห็นออกใส่อีกสองอัน
อยู่
เจเดนครับเจเดนครับพี่เจเดนตื่นเต้นกับ sofa bed
นี่
เออ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
จริงๆนางบีพี่ขายบ้านอยู่ลายแบบนี้แผ่นยาวมันจะไม่สวยเลย ลายมันกระจายปู SPC ทับไปเลยทนน้ำทนร้อนใช่ไหมคะเอื้อยอิหลีแมนบอ พี่นางบีเบ้าอิหลีเลยเด้อลายกระเบื้อง มันผสมกับบ้านราคาเป็น
ช้าง
หลักสิบล้านจังสิแม่เอื้อยขาเบ้าอิหลีเบิ้งเจ้าขาจากว่าไฮไลท์มันเหมือนเอาสีมาเทราดน่ะ ในความคิดของนางบี
สไตล์ล้อ
ลบพ่อลบแม่มึงเหรอลบแบบนี้นี่ไม่ต้องล้อไปแก้ว <laughs> นี่อีหลีค่ะนี่ นางบีว่ามันบงงามอ่ะ
เปลี่ยนมาอินอยู่ในประกัน
เป็น